สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วกันอีกแล้วนะจ๊ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ไม่ได้คิดไว้ก่อนเลยว่าจะทำนั่นเอง แล้วก็แบบห่างหายไปนานสักพักสำหรับการรีวิวของแก้วนะคะ ค่ะก็จะมารีวิวตัวนี้นั่นเองนะคะตะแลนเป็นแป้งฝุ่นของ Mistine นั่นเองนะคะ จริงๆแล้วแก้วซื้อตัวนี้มาเองนะคะ แล้วก็ซื้อมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะเออถ้าหลายคนได้ติดตามคลิปแบบทุกคลิปเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่าอันนี้คือเฮอไปแบบเป็นเดือนๆแล้วนะคะ คือแบบไม่ได้ใช้ยังไม่ได้แกะใช้คือซื้อมาแต่ว่าไม่ได้แกะใช้นั่นเอง ก็เลยแบบเพิ่งมาลองเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนั่นเองนะคะ ลองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าเอามาพูดเอามารีวิว เพราะว่าราคามันไม่ได้แพงนะจ๊ะสำหรับแบรนด์ของ Mistine นะคะ ก็เลยแบบเฮ้ย น่าจะเอามาทำรีวิวให้ทุกคนได้เห็นแบบสั้นๆก็ยังดีนะคะ ก็เลยคิดการรีวิวนี้ขึ้นมานั่นเอง แลแลอลังการเนาะ อันนี้เป็นกล่องของนางนะคะ เป็นกล่องแบบนี้ มันจะมีสองเบอร์ด้วยกัน คือตอนที่แก้วไปเลือกคือเลือกนานอยู่นะ อันนี้แก้วซื้อที่วัตสันโลตัสบางกะปินะคะ ก็เขามีเออแบบเคาน์เตอร์อะแบบของเยอะเลย แล้วก็มีของให้ลองเล่นด้วยนะคะ ตอนที่แก้วไปซื้อเจ้าตัวนี้มาใช่ไหม คือแบบเลือกอยู่สักพักหนึ่ง เพราะว่ามันมีสองเบอร์นะ อันนี้ที่แก้วซื้อมาเป็นเบอร์ แอล หนึ่ง แล้วก็มันก็จะมีอีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์สองน่าจะใช่แต่คือเนื้อแป้งมันเหมือนกันอะคือแบบสีมันคล้ายกันมากแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนดี เพราะว่ามันคล้ายกัน แต่ว่าพอเลือกหยิบกล่องมาใช่ไหม กล่องเนี้ยมันดูแบบดูไม่ยับสุด ก็เลยแบบตัดสินใจง่ายๆเลยเลยเอากล่องนี้มานะคะ ก็เป็นเบอร์ แอล หนึ่ง นะคะ ที่แก้วใช้นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Mistine Air Light นะคะ ก็เป็นแป้งฝุ่น เขาเขียนข้างหลังกล่องไว้นะคะว่ามอบสัมผัสผิวเนียนนุ่มดุจแพรไหมนะคะ ช่วยให้ผิวหน้าเนียนกระจ่างใสนะ แล้วก็ให้ผิวแบบว่าสดใสยิ่งขึ้นเวลาทา แล้วก็มีส่วนผสมของ Bio Protect นะคะ ที่ป้องกันผิวจากมลภาวะ แล้วก็มีส่วนผสมของวิตามินซีช่วยให้หน้ากระจ่างใสนะจ๊ะ ตัวพวกส่วนผสมอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่เห็นหรอกเพราะว่ามันเป็นแบบแป้งทาอะไรเงี้ย แก้วก็ไม่ได้สังเกตนะ ว่าเป็นยังไง แต่เราจะมาพูดในเรื่องของตัวเราหลังลองใช้กันก่อนนะ ก็มาดูกระปุกตลับเป็นอย่างนี้นะคะ คือซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นั่นแหละ ไม่แน่ใจนะจ๊ะค่ะ ข้างหน้าแพ็กเกจก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้ ข้างหลังเขาก็จะเขียนไว้ เหมือนกับในกล่อง น้ำหนักบริสุทธิ์เขาเรียกว่าอะไร น้ำหนักสุทธิ ไม่ใช่น้ำหนักบริสุทธิ์ ก็คือน้ำหนักสุทธินะคะ ยี่สิบ กรัม แต่คือดูแบบ ดูจากในกล่องแบบนี้แล้วคือมันเยอะมาก คือใช้เป็นปีก็อาจจะไม่หมดนะจ๊ะ แล้วก็ตรงฝานะคะ เวลาเปิด คือตอนแรกที่แก้วได้มา หมุนอยู่นั่นเลยจ้ะ หมุนทำไมไม่ออก ทำไมไม่ออก วิธีการเปิดคือแบบนี้นะคะ ดู ดึงขึ้น แล้วก็ปิดลง อันนี้อาจจะเยินนิดนึงนะ นี่นะคะ แล้วก็มีพับมาให้พับแก้วก็ใช้พับอันนี้แหละเวลาใช้อะ เพราะว่ามันแบบไม่อยากหยิบแยกนี่ก็ดูแพ็กเกจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปดูหลังทากันดีกว่าว่าเป็นยังไง แล้วค่อยมาสรุปว่าแก้วรู้สึกยังไงประทับใจไหม มารีวิวก็ต้องประทับใจอยู่แล้วแหละบอกไว้เลยนะคะ ก็ไปดูก่อนเลยค่ะว่าทา finish look ก็คือใช้ทาในลุคนี้นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นหน้าที่แก้วกลับมาจากเรียนจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่งไปเรียนมาทั้งหมดประมาณสามชั่วโมงได้นะคะ ก็ไม่ได้เติมแป้งเลยนี่ ก็คือหน้ามันมันน้อยมากปกติตรงช่วง T-zone ตรงเนี้ยคือแบบจมูกตรงเนี้ยคือต้องมันแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะให้เพื่อนๆดู จริงๆเลย เพราะว่ามีเหงื่อออกตามนี้ด้วย เพราะว่าตอนเดินมามันร้อนนะคะ ก็ประมาณนี้ผลลัพธ์มันถือว่าโอเคเลย แก้วก็เลยอยากจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูค่ะ โอเคค่ะ ก็ไปดูกันแล้วใช่ไหมว่าเออทาออกมาแล้วเป็นยังไง อาจจะแบบไม่ปกปิดมาก แต่สิ่งที่ตัวนี้มีแล้วที่แก้ว love มากๆเลยนะคะ คือจะบอกไว้เลยว่า มันคุมมันนะเธอ คือมัน ไม่เคยเจอแป้งที่อันนี้มันเป็นแป้งแบบทาแล้วหน้าเราจะ matte แต่คือแก้วเป็นคนผิวผสมแบบค่อนไปทางมันมากกว่านะคะ พอทาทาเจ้าตัวเนี้ยแล้วรู้สึกว่าหน้ามัน matte อะคือเนี่ยตอนเนี้ยคือยัง matte อยู่แต่คือทาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เวลาแก้วไปเรียนอย่างเงี้ยแก้วก็จะทานะ คือช่วงเนี้ยก็คือแบบเฮ้ยเจอเจอมากับตัวเองว่ามันโอเค เพราะว่าแก้วทาไปเรียนปกติเวลาไปนั่งเรียนอะไรเงี้ยในห้องแอร์นะ ก็จะแบบหยิบแป้งขึ้นมาตบตรงนี้ตรงนี้นะคะ แต่ว่าช่วง สองสาม วันก็คือมีเรียนแค่วันอาทิตย์ละ สองสาม วันอะเข้าใจไหมคือ สองสาม วันวันเนี้ยที่ไปเรียนไม่แทบไม่ได้หยิบแป้งขึ้นมาแบบซับตรงจมูกตรงนี้เลย งานคุมมันได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าสมมุติสาวๆคนไหนที่แบบออกแดดตากแดดเหงื่อก็อาจจะต้องเติมระหว่างวันนะ ปกติก็คือใช้ตัวไหนก็ต้องเติมอยู่แล้วอะแก้วก็ต้องซับตรงช่วงแบบจมูกให้มันแบบหายมัน แต่คืออันเนี้ยไม่ซับเลย กลับมาถึงห้องก็ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วไง เราก็จะไม่แต่งแบบไม่ซับเพิ่ม ก็คือไม่ได้ซับเพิ่มเลยค่ะ เนื้อแป้งมันก็ค่อนข้างจะเนียนแล้วก็ละเอียดนะคะ แล้วก็กลิ่นมันจะเป็นกลิ่นแบบแป้งๆอะแป้งแป้งอะ ผลที่ลองใช้คือหนึ่งมันช่วยให้หน้าเรา matte สำหรับสาวคนไหนที่หน้าผิวผสมแล้วก็ ผิวมันนะคะก็แนะนำควบคุมความมันระหว่างวันได้ในระดับที่ถือว่าดีเลยจริงนะดีเลยสำหรับแก้วนะแก้วก็ได้ถามแบบลงอัพรูปไปว่าเฮ้ยใช้ดีใน FanPage นะคะก็มีคนมาคอมเมนต์หลายคนเลยว่าดีเหมือนกันนะคะก็ไม่ได้แบบเรารู้สึกอย่างเดียวก็แบบใช้หลายกระปุกแล้วก็มีแล้วก็คอมเมนต์บอกว่าเออบางคนก็บอกเอาไม่อยู่นะคะเพราะว่า เป็นคนเหงื่อออกง่ายหน้ามันระดับสิบนะคะก็เดี๋ยวขึ้นให้ดูว่าพวกสาวๆใน FanPage คอมเมนต์กันยังไงนะจ๊ะก็ประมาณนี้ดีนะแก้วคิดว่าการที่แก้วมี FanPage แล้วแก้วแชร์อะไรแล้วทุกคนมาแบบออกความคิดเห็นกันนู่นนี่นั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นกับแก้วนะคะก็ขอบคุณมากๆอันนี้อันนี้นอกเรื่องรีวิวใช่ไหมโอเคค่ะรีวิวก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะแล้วก็รีวิวไปทั้งหมดแล้วราคา ความรู้สึกหลังใช้วิธีการทาแป้งนะจ๊ะแพ็กเกจโอเคนะคะแล้วถามว่าพกพาสะดวกไหมแก้วว่าน่าจะเอาไว้แต่งอยู่กับบ้านแต่งตอนเช้าแล้วก็ออกไปนะคะเพราะว่าถ้าสมมุติเราเอาแป้งฝุ่นแบบเนี้ยไปเติมระหว่างวันเวลาเราเปิดที่ไหนอ่ะ เนี่ยมันจะมีแบบเป็นฝุ่นๆออกมานะคะมันดูไม่น่ารักแล้วก็เอาเป็นแป้งอัดแข็งแป้งฝุ่นอัดแข็งหรือว่าแป้งผสมรองพื้นก็แล้วแต่ชอบนะจ๊ะถามว่ามีข้อติไหมก็อาจจะมีสำหรับสาวผิวแห้งที่แบบว่าไม่ต้องการความแมตต์มากก็อาจจะไม่แนะนำตัวนี้นะคะโอเคค่ะก็จบรีวิวกันไปเท่านี้แล้วกันนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกับคลิปวิดีโอนี้นะคะขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะคะมีอะไรก็พูดคุยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วถ้าจะไปติดตามกันในโซเชียลมีเดียต่างๆที่แก้วเนี่ยเล่นแบบเล่นมากๆเลยนะคะก็ลิงก์อยู่ใต้ description box ข้างล่างนี้นะคะก็เข้ากดลิงก์ตามไปเลยค่ะตรงไหนที่อยากไปนะคะก็ประมาณนี้ค่ะวันนี้ลากันไปเท่านี้แล้วกันนะคะเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย